อ่ะคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนลบเพื่อนใน Roblox ยังไงให้มันง่ายที่สุดนะใครที่เพิ่งเป็นเพื่อนกับพี่ในเกมก็เฮ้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 อ่ะซวยหน่อยนะ <laughs> อ่ะยอกเดี๋ยวก็ add กลับไปนะก็อย่าลืมกลับมากันแล้วกันอ่ะเมื่อกี้พี่กดรับไปแล้วเนาะอ่ะแล้วนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ส่วนขยายมันเพิ่มเข้ามาในนี่พี่ละอ่ะทีนี้เรากลับไปที่หน้า Roblox ใหม่น้องวีเซนโซอ่ะเดี๋ยวพี่ไปที่เพื่อนนะฮะเดี๋ยวไปที่เพื่อนเลยไม่พบการค้นหาทีนี้ก็ขึ้นมาแล้วเนี่ยอันเนี้ยเดิมทีมันไม่ขึ้นอย่างนี้ให้นะเวลาลบเพื่อนน้องก็ต้องคลิกเข้าไปน้องสักคนนึงแล้วก็ถึงจะไปยกเลิกเป็นเพื่อนซึ่งมันนาน แบบนี้เร็วกว่าเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูอ่ะไปคนแรกเนี่ยเดี๋ยวกดไปเรื่อยๆเนี่ยแป๊บเดียวก็ครบ200คนแล้วนะฮะ ลบเพื่อนทิ้ง อ่ะก็ไม่ต้องตกใจไปนะสำหรับน้องๆคนไหนที่พี่ลบเพื่อนไปนะฮะก็ ง่ายๆฮะก็กลับตอนพี่ไลฟ์สดก็กลับมาหาพี่ว่าพี่ add ไปหน่อยแล้วก็ส่งชื่อ ID น้องมาให้ ID นี้นะเนี่ย ID ที่น้องเข้าเกมอ่ะมันใช้ไว้ ID แอดเพื่อนไม่ต้องส่งอันบนมานะเนี่ยอันบนนี่มันจะหาเจอได้ยังไงล่ะนะฮะ ส่งอันล่างมานี่นะฮะเฉพาะน้องๆที่เป็นเพื่อนพี่ในเกมมาก่อนแล้วนะเพื่อเปิดโอกาสให้น้องๆที่มาใหม่ได้เล่นกับพี่ด้วยงั้นเอางี้น้องๆคนไหนที่ไม่มาตั้งแต่วันนี้วันที่8ใช่ไหมสัก15วันเลยกัน2อาทิตย์หลังจากนี้2อาทิตย์ถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่เป็นเพื่อนกับพี่ในเกมอยู่เนี่ยอย่างเช่นน้อง RIPFK ด้วยกัน อีก2อาทิตย์ข้างหน้าถ้าเกิดน้องเขาไม่กลับมา หลังจาก2อาทิตย์ข้างหน้าพี่ก็จะไม่แอดกลับไปแล้วกัน จะได้เปิดโอกาสที่น้องๆขอ ให้น้องๆที่มาใหม่มาเล่นกับพี่ ก่อนที่พี่จะลบพี่ save ชื่อทุกคนเอาไว้แล้วนะฮะก็ไม่ต้องตกใจนะฮะไม่ต้องกลัวพี่หาไม่เจอพี่ save เอาไว้หมดละนะมัน save อย่างนี้ได้เห็นไหมเนี่ยพอดึงชื่ออย่างเงี้ยเนี่ยพี่ก็เอาไอ้ตรงเนี้ยแหละ พี่ก็เอาตรงเนี้ยแหละไปเก็บเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะของน้อง200คนอ่ะนะ ก็อย่าลืมกลับมากันแล้วกันนะฮะพี่จะได้ แอดกลับไปนะแต่ถามว่าทำอย่างนี้ไปทำไมพี่ไม่ลบเฉพาะคนที่เขาไม่เล่นกับพี่แล้ว มันทำได้นะ <laughs> แต่ มันเยอะก็เลยเลือกวิธีนี้ก็คือลบน้องๆทุกคนที่เล่นกับพี่ไปก่อนด้วยเลยเพราะเดี๋ยวน้องๆก็มาเล่นกับพี่อยู่แล้วไงพรุ่งนี้เหมือนพรุ่งนี้พี่ไลฟ์น้องๆก็มากันอยู่แล้วไงพี่ก็แอดกลับไปได้เลยไงพี่ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ พี่ก็เลยเลือกวิธีลบออกไปให้หมดก่อนเลยเลยกันเอาเหมือนน้องเนี่ยดิเคต เล่นกับพี่ประจำ จำได้แต่จะแบบเอ้ยเดี๋ยวเว้นไว้ก่อนเดี๋ยวไปลบคนอื่นมันก็นานไงพี่ก็ใช้วิธีลบอย่างนี้เลยแล้วกันเนี่ยมันน้องปาริดาแฟนน้องธนวัฒน์ <laughs> มันก็ รู้จำได้หลายคนเหมือนน้องๆ12วัยอย่างเงี้ยพี่ก็จำแม่น แต่ลบอย่างนี้ง่ายกว่าเพราะเดี๋ยวน้องๆเขาก็มากันอยู่แล้วเป็นการเลือกวิธีง่ายๆที่สุดฮะอย่างเช่นน้องคนไหน โดนแบนรหัส หรือรหัสหายหรือโดนขโมยหรือขายไปแล้ว พี่ก็ไม่รู้ไงเพราะถ้าเกิดสมมติพี่ลบไปปุ๊บแล้วพี่ add ไปเลยอย่างเงี้ยละสมมติคนถือรหัสนั้นเป็นคนใหม่ รับเพื่อนไปก็ไม่ได้เล่นกับพี่ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นกับพี่อยู่ดีไงก็เลยเลือกวิธีนี้จะได้ให้น้องๆที่มาใหม่ๆในไลฟ์พี่ได้เล่นกับพี่ด้วยก็เลยเลือกวิธีนี้ซะ นี่ไงเสื้อพี่บูมันทำฟรีนี่แล้วมันเปิดให้ใช้ไม่ได้เหรอโฆษณาเพิ่มไปยังโปรไฟล์ลองสวมนี่ไงนี่ไงแล้วมันต้องยังไงอ่ะต้องงี้เหรอทั้งหมด0 item มันต้องยังไงอ่ะใครสอนพี่ได้ก็บอกหน่อยพี่จะได้เอาไปแจกให้น้องๆอยากใส่ก็ใส่ไปอันนี้ หรือมันดาวน์โหลดได้วะ